ตื่นเช้ามาชมสวนเลย ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ชะอมที่ตัดไว้ พอดีเลย มาเก็บพริกข้างสวนค่ะ สวนน้องเอง <laughs> พริกต้นนี้ใหญ่แล้วก็ดกมาก เก็บเอาไปเพาะ <coughs> เมล็ดไว้ก่อน ดูสิคะ ดกมาก ดกมาก พริกหน้าแล้งเนาะ ไม่ใช่หน้าฝน เม็ดเล็ก แต่เขาก็สมบูรณ์ ดีนะคะ ที่ยังมีให้เก็บกิน เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะ ไปเพาะหว่านไว้ข้างๆสวนเราเหมือนกัน ไม่มีแมลงมากัดกินเลยนะคะ จะถือว่าเป็นพริกด่างได้ไหมเนี่ย ด่าง ด่างทั่วเลยอะ ใบอะ ด่างสวยนะคะ <laughs> โอ้ จะเป็นพริกด่างไหมเนี่ยฮะ ใบด่างเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บพริกก่อนนะคะ